รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่คือ Dikaduse
Dikaduse สัญจรครับ
สัญจร
สัญจร หรือ
on TV ด้วย
สัญจรสันดอนสันดานอะไรสักอย่างหนึ่งก็
on TV ผมอยาก
สันได้หมด
present on TV
อ๋อเอ้า radio ได้ไหม
radio ด้วย Dikaduse radio
เขาบอกว่าวันนี้ห้ามดูดบุหรี่ครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดับครับ
ทำไมอ่ะ เพราะว่าวันนี้วันที่
สี่
14วันสงกรานต์
วันสงกรานต์
วันนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าศาลาแดง
ศาลาแดงใช่ศาลาแดง
ไม่มีป้ายไม่มีป้ายไม่มีป้ายมันมีป้ายอ๋อป้ายนี่โอเค
ไม่มีป้าย ก็ข้างล่างแม่งเล่นน้ำกัน กระหน่ำแล้ว
เดี๋ยววันนี้เรามีภารกิจหนึ่งเดี๋ยวเราจะให้พี่ดูธของเราไปวิ่งไล่กระเทย
จะดีเหรอครับ
ก็เราปรึกษากันแล้ว
เฮ้ยบ้าถามก่อนดิว่าจะทำอะไร
โอเคไปดูข้างล่างกันดีกว่าไปเถอะ
โห กระเทยที่นี่ยิ่งแรงๆอยู่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะทำอะไรกันดี
มา ข้างล่างนี้ เขาเรียกว่าคลื่นมนุษย์
คลื่นมนุษย์ People Wave
People Wave
จะบอกว่าเป็นคนอย่างเดียวไม่ได้ มันยังมีรถเมล์รถ
รถกระบะด้วย
ส่วนบุคคลรถหาเหวอะไรก็ไม่รู้อะยังเยอะอยู่เลย
เล่นแป้งป่ะเล่นแป้งป่ะมีเล่นแป้งด้วย
แป้งเราจะไม่เล่นแป้ง วันนี้เราจะไม่แตะอัง เราลงไปลุยกันดีกว่า แต่ตอนนี้มันมีชาวแก๊งของเราอีกแก๊งหนึ่งอ่ะมันเดินไปแล้วแต่ไปไหนก็ไม่รู้
แต่ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็คงหวังว่าจะเจอกัน
เน้นแนวไหลไปเรื่อยๆนะ
โอเคไปเลย ไปไงไปทางนี้ น้ำด้วยใช่ไหม สุดยอดบรรยากาศของการลงบันได BTS ร่วม10 นาทีแล้วยังลงไม่ถึงพื้นเลย
เรา มาตั้งนานแล้วตัวยังไม่เปียกน้ำเลย แต่วินาทีต่อไป เราจะบอกได้คำเดียวว่า เปียกเหี้ยๆครับ อาวุธพี่ดูดครับ เราได้ลงมาสู่สมรภูมิแล้วอุ้ย โดนฉีดตาไปหนึ่งที เหมือนกับเขาโกรธอะไรเรามาตั้งนาน สาดไม่ดูหน้ากูเลย ใจร้ายมาก ถ้าเจออะไรที่เสี่ยงก็ มูฟกล้องก็ได้นะ เราจะไปยังไงดีลงถนนลงถนน สวนยังไงครับ เราลงถนนน่ะดีที่สุดแล้ว ยังไงยังไงพี่ดูว่าลงถนนเนี่ยเป็นสิ่งที่ น่าเดิน เพียงแต่ว่าชาวแก๊งเราหายไปไหนแค่นั้นเอง เดี๋ยวเราจะไปทางนู้น ดูสภาพดูสภาพ โอ้ชิตไม่น่าเชื่อ จะยืนกันได้อย่างชิดชิดกันมากๆ
เอ้ยพี่อย่าฉีดเข้าตาดิวะ
ก็มันเป็นส่วนหนึ่งที่ผมไม่อยากให้ เอางี้เปลี่ยนคำพูดเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราไม่อยากให้ ตัวเองมาเพราะว่า เรากลัวโดนลวนลามไง เพราะว่าดูเขาปะแป้งกันเด็แบบว่า ปะยังโหดอะ โฆษณาเดี๋ยวเราโฆษณาให้
ต้องกันน้ำแบบ
สวัสดีครับ
พี่ชูนไม่มาเหรอ
เฮ้ย
ชูนอ่ะ
ต้องสัมภาษณ์เด็กเตรียมพัดหน่อย
ทีม Dikaduse เราได้มาเจอเด็กเตรียมพัดครับ
ค่ะชื่อจูนค่ะ
มาเที่ยวแต่กี่โมงแล้ว
มาค่ะเที่ยวค่ะ ตอนนี้สนุกมากค่ะ อันนี้มาเป็นกลุ่มเด็กเตรียมพัดเหมือนกัน
นี่ดูอันนี้คือพ่อแม่พวกเราครับเป็นแม่นะครับส่วนพ่อไม่มีพ่อหลงไปแล้วครับไปช่วยเขาฉีด
อ๋อแม่จูน
โอเคแรงอ่ะแล้วชูนไม่มาเหรอพี่
น้ำ เขามาแต่เขาติดกระเทยเขาอยู่ครอบนู้น
ติดกระเทย
โอเคค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะที่สนุกค่ะ บ๊ายบาย
เขากำลังสัมภ
หลังจากสัมภาษณ์แป๊บเดียวเว้ยหน้าโดนแป้งแล้ว
เฮ้ยแล้วมีใครมาอีกไหมเนี่ย
ก็ ใครวะ กลุ่มไอเอิร์ธอ่ะมันเดินอยู่ฝั่งนู้นอ่ะแต่ยังหาไม่เจอ
ใช่เหรอ
มา สีบุญเรือง ไม่น่าเชื่อว่าโลกกว้างๆเราจะมาเจอเด็กโรงเรียนเดียวกัน ผมอาจจะไม่หล่อทะลุแป้งนะครับ แต่ ลีลาทะลุใจ
ลีลาอะไรครับ
ลีลากว่าจะมากว่าจะออกอะไรอย่างเงี้ย มันนานมันนานกว่าจะได้ออกจากบ้าน โอ้โห ถ้าปีที่แล้วจำได้ไอ้น้ำอย่างนั้นอะ ฉีดทับหัวแตกอะ สักพักมันกำลังจะอัดมาทางนี้ เดี๋ยวดู ฉันอยากจะแรด ดูดิมีรถวิ่งด้วย วิ่งได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยทีมงานเราหายไปหนึ่งชีวิตครับ หนาวอ่ะ โอ้โห โอ้โห เอาคืน สู้เขาไม่ได้ ไอ้เหลิมอะ
มันไม่ใกล้เอาชิ โอ้เย็น อันนี้ไปซื้อมาจากไหนเนี่ย
ไปซื้อมาจากร้านไหนไม่รู้เห็นแท้งใหญ่ๆก็เลยซื้อมา5 บาทเอง
โอ้5 บาท
5 บาท
โอเค
คือต่อเขาจาก10 บาทเหลือ5 บาทครับช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีขอลดนิดนึง
เราไปขอจากรถดับเพลิงได้ไหม
น้ำไม่เย็นครับ
น้ำไม่เย็น โอเคภารกิจเราคือซอยเลยนะ โอ้เย็นโอ้
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ฉีดแล้วหูน้ำหลวงเนี่ย ซอยศรีบุญเรืองวะ ไปหาซอยศรีบุญเรืองดีกว่า ผมให้พี่ดูดเป็น คนนำทางเลยนะ
มันไม่พังหรอกมัน ไปหาฉีดผ้า มันจะเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาแล้วเนี่ย เข้าใจอะไรผิดแล้ววะกูไม่ได้ละคร กลัวอะไรครับ
กลัวทุกคนคิดว่ากล้องมันกันน้ำได้
อ๋อส่วนใหญ่เขาคิดว่ากล้องกันน้ำได้แต่เราเขาบอกไว้เลยว่ากันไม่ได้ครับ มัน <laughs> ไอ้กล้องกันไม่ได้แต่พลาสติกที่คุมอะกันได้ แต่อย่ามั่นใจ ธรรมชาติสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงเป็นสิ่งที่ไว้ใจไม่ได้ โอ้โห
มาแล้วก็มาเลย
เมื่อกี้ก็โดนเด็กซะ มีการพรมน้ำมนต์เล็กน้อยถึงปานกลาง
ถามเขาหน่อยมั้ย
โชคดีปีใหม่นะครับโชคดีปีใหม่ครับร่ำรวยโชคลาภคนเนี่ยมีผักกำหนักต้องเยอะๆ
เขาเรียกว่าเป็นการ
ให้พรอย่างหนึ่งในวันปีใหม่ แบบว่าจะเล่นอะไรเขาก็ กวนตีนให้มันน้อยจะได้ไม่โดนตีน แล้ว พี่เหลิมเราก็หายไปอีกรอบหนึ่ง เขาก็ไม่รู้ว่าตัวเองอยากจะมาเล่นน้ำจริงๆหรือเปล่า โคตรกลัวโคตรกลัวโกรธโอ้โห โคตรกลัวตัวเองโกรธเลยเนี่ย มายังไงกันวะ รถเมล์เหรอ
ไม่ตอนแรกนั่ง ตอนแรกไอ้ตรงรถดับเพลิงเห็นว่า เขาก็ดูดบุหรี่อยู่เว้ยผมก็ไม่รู้ก็ไปฉีดน้ำใส่เขาเขาหันมา แล้วคือบุหรี่ <laughs> เขาดูดบุหรี่อยู่ บุหรี่ดับเว้ย
นั่นก็เป็นความซวย
คือ
เพราะว่าที่นี่เขาห้ามดูดบุหรี่ไง
นั่นดีใช่ไหม
ใช่เราเป็นการช่วยรณรงค์การ
เราก็ เราเป็นห่วงเขาเลยดับบุหรี่ให้
ไม่ดูดบุหรี่ เป็นบรรยากาศที่นี่ครับโดยรวม
นะครับ
อยากจะบอกว่าพื้นนี่แม่งลื่นแม่งลื่นมาก
เมื่อกี้เขาคิดว่าเราเป็นคนเกาหลีหรือเปล่า ทำไมเขาต้องพูดภาษาอังกฤษใส่เราด้วย
อย่าหาแต่ว่าเขาคิดเลย กูเป็นใครกูยังไม่รู้เลยเนี่ย เชี่ยหายแล้ว
อายกันบ้างไหมเนี่ย
ตอนแรกอายแหละแต่กูมาวันนี้วันเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกมั้ง
เข้าเวร
เอาเหรอพรุ่งนี้ไม่มีเวรแล้ว โดนเล่าทำร้ายครับ
ระวัง ลั่นครับ ลั่นเลยไม่มีน้ำ
นักวิทยาศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่า ไฟฉายที่เราใช้กันอยู่นั้นลงน้ำได้ไม่พัง เพราะว่าอะไรเพราะว่าไฟฉายไม่มีวงจร แต่กล้องของเราลงน้ำไม่ได้แต่น้ำมาโดนได้แปลกเหมือนกันที่สองสิ่งนี้มันเอาแบบมาดูดกันทั้งที่มันไม่ใช่แม่เหล็กอ่ะ เข้าใจปะ
แล้วมีสาวน่ารักมาปะแป้งผมด้วยอ่ะ
เขาใช้แป้งโกกิหรือเปล่าเนี่ย
เขาใช้แป้งทอดเลยวะ
เยอะๆแล้วเดี๋ยวเอาไปทอดได้เลยเขาบอกว่า น้ำเย็นเป้าพี่สรุปเขาถามเราหรือว่าเขาจะบอกอะไรเราหรือเปล่า น้ำเย็นเป้าพี่
ไม่เอา
น้ำเย็นเป้าพี่
ที่เขาตักสารเมื่อกี้ลองดูป่ะ
อ๋อ ไม่ต้องก็ได้ แต่อยากจะรู้เขาบอกว่าน้ำเย็นเป้าพี่นี่คือเขาถามเราใช่ป่ะ
น้ำเย็นป่ะพี่
น้ำเย็นเป้าพี่นี่คือเขาถามเรา
เดี๋ยวผมขอรีโหลดน้ำก่อนแป๊บนึง
เล่นกันเองซะงั้น แต่ไม่เข้าใจเขาว่าน้ำเย็นไหมพี่ น้ำเย็นไหมพี่
น้ำเย็นหรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนนี้เย็นแล้ว เฮ้ยเล่นหมดขวดเลยเหรอเฮ้ย
อ๋อนี่ล้างหน้าให้เขาเลยใช่ไหม นี่ดูผู้มีประสบการณ์ไปสอบถามเขา
เรื่องของเรื่องถ้ามีตังค์อ่ะไม่ต้องกลัวเลยว่าคำว่าพังจะเกิดขึ้น ตราบใดที่การ์ดยังใช้ได้อยู่ทุกอย่างก็ยังอยู่ จะแตก เราจะต้องไปสถานที่ที่แบบว่า มรสุมเยอะๆหน่อย อย่างรถฉีดน้ำ
มันอยู่ห่างกลับไปตั้งไกลอะไรเงี้ยนะ
ก็เดี๋ยวเราเดินย้อนไปใช่ไหมเพียงแต่ว่าประสิทธิภาพของอุปกรณ์เราอ่ะ มันจะปี๊ดขนาดไหน
โอ้ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวตั้งงบซื้อใหม่
ใช่ ตั้งงบซื้อใหม่
ของเก่าก็ใช้ให้พัง
มีก็ต้องใช้ เพราะว่าปีหน้าเราไม่รู้จะได้ใช้เปล่าถ้าหากโลกแตก ตอนนี้คนเริ่มบางตาแล้วเพราะเขาจะไปอัดกันอยู่กลางๆซอยซะเยอะ หรือเปล่า เมื่อเราเดินสุดถนนนี้แล้วเราก็จะไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อจะเดินย้อนกลับไป ประหยัดน้ำมันดี แม่งเข็นกันมาเลย มันปะแป้งหรือมันต่อยวะเนี่ย แทนที่เขาจะเอาด้านเนี้ยสัมผัสเขาดันเอาอย่างนี้มา ขอไม้คืนด้วย ถ้าเราเดินไปข้างหลังนะหน้าเราจะเขียวกลับมาไหม ถ้าเราเดินไปข้างหลังเราจะหน้าเขียวอะ
เดินไปข้างหลัง
เออ
ไม่เข้าใจ
ไม่รู้เห็นคนโดนป้ายหน้าแบบหน้าเขียวกลับมา คือไอ้แป้งไม่ว่าไงไอ้สีเนี่ยกลัวที่สุดเลย เออ เปิดสีมันจะเข้าไปสู่รูขุมขนเนี่ยแล้วพอเวลาล้างอ่ะ รูขุมขนมันจะก็เป็นสีเขียวตาม ลึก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 เข้าไปข้างในมันจะทำให้เกิดสิวอุดตันได้ ต่อให้วุฒิศักดิ์หรือวุฒิพลที่อะไรแม่งก็ช่วยอะไรเราไม่ได้หรอก จริงไหม นี่มันงานเทศกาลดนตรีหรือเปล่า เล้าลานมาก จะบอกว่า ถ้ามันเป็นอย่างนี้ทั้งซอยอาจจะฟังอะไรไม่รู้เรื่อง
เปิดเพลงเดียวกันนี่
เหมือนก็อยู่ แต่ตอนนี้ไม่เหมือนละ แต่ตอนนี้พี่เหลิมวิ่งมาแล้วไป ซอกนู้นต่อ เราก็เดินมาถึงท้ายซอย ท้ายซอยเราไม่รู้ว่าเรียกว่าท้ายซอยหรือต้นซอยแต่เราก็เดินมาจนสุดแล้วแล้วเราก็เดินวนกลับมาอีกรอบนึง โอ้โหอย่าถ่ายอย่าเพิ่งถ่าย เราได้กินแน่นอนแต่ว่า เอาให้หนำก่อนแล้วค่อยกินทีเดียวเลย คุณจะรู้สึกทรมานมากถ้าคุณปวดเยี่ยว คุณจะรู้สึกลำบากมากถ้าคุณปวดขี้เพราะที่นี่ ไม่มีห้องน้ำให้คุณได้ เข้าเลย ไม่ได้ทำอะไรนะ ไม่ได้ทำอะไรนะ เฮ้ยชวนเรากินข้าวอ่ะ เขาชวนเรากินข้าวอ่ะ ผู้ชายบ้าชวนเรากินข้าว ขอแนะนำกล้อง Panasonic SD
S400
100กันน้ำได้ 100% แกะถุงมาไม่รู้มันจะขังขนาดไหนเลยน้ำ โอ้โห ถ้าเครื่องที่บ้านของท่านเป็นระบบ 5.1 ท่านจะได้ยินเสียงน้ำที่ฉีดเข้าไมค์เมื่อกี้ปี๊ดเลยเต็มๆเลยโคตรแม่นอ่ะ
คิดว่าไมค์มันจะเจ๊งปะเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ แนะนำให้คนฉีดเมื่อกี้ไปเล่นบีบีดีกว่าไหม
เขาก็ทำ
ก็มันก็ ใครจะกล้าฉีด
ทำไมบางคนเราถึงฉีดน้ำและบางคนถึงเราถึงไม่ฉีดเขา
ผมไม่ได้มาเล่นน้ำผมไม่ได้มาฉีดใคร
ไม่หมายถึงคนทั่วไปไงบางทีเขาก็ไม่ฉีดเราบางทีเขาก็ฉีดเรา
อ๋อก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเลือกหน้าตาด้วยในการฉีดน้ำอย่างเช่นถ้าสวยหน่อยน้ำก็จะออกแต่ถ้าไม่สวยน้ำก็จะไม่ออก บางทีไอการที่จะแบบว่าปะแป้งใครแต่ละคนน่ะมันต้องคิดแล้วคิดอีก มันเหมือนเป็นการรวบรวมความกล้าอย่างหนึ่งในการปะแป้ง
มันไม่ใช่ขอจีบหญิงอะ
ว่าแค่ปะแป้งแล้วจีบได้เขาก็ปะกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว แต่นี้มันถ้ามันไม่ปะไป100 คนแม่งจีบตั้ง100 คนเลยดิ
เอาเกิดสมมติว่า
เกินไป
ชอบคนนี้ไปเจอที่รถไฟฟ้าวันปกติไม่ใช่สงกรานต์แล้วไปปะแป้งเขาเงี้ย จีบได้ปะ
อ๋อ ถ้างั้นเราต้องไปแบบว่า
หรือเขาจะด่าพ่อเรา
ต้องลองดูของนี้ต้องลอง
ลองดูนะ เฮ้ยลูกชิ้นยักษ์ เขาถามว่า
เขาบอกว่าน้ำครับพี่ ตอนแรกผมไม่รู้จักว่าน้ำเป็นยังไงเขาบอกน้ำครับพี่อ๋อน้ำเป็นอย่างนี้ โอ้เชิดผู้ชายขายน้ำ จริงๆด้วย เรื่องจริงครับผู้ชายขายน้ำ
เฮ้ยเป็นรูปแบบใหม่
ตอนนี้เราหยุดเดินก่อนก็ได้หยุดสักพักหนึ่งเพื่อให้ อากาศในกล้องดีขึ้น
น้ำธรรมดา น้ำเย็นหมดไปแล้วตังค์หมด จบแล้ว ไม่ซ้อมบอลจริงเหรอเนี่ยบอกจริง โอ้พี่ดูด โอ้
ที
ตอนนี้อากาศ
สุดท้ายเราก็เจอพวกแล้ว
ทีมงาน Dikaduse
ไอ้เหี้ยนี่กินอย่างเดียวเลย
ถ้า เครื่องผู้ชม ที่บ้านของท่านเป็นเครื่อง 5.1 ท่านจะได้ยินเสียงน้ำเข้ามาแบบเต็มๆ โอ้โห โดเรมอน เราอาจจะเจอมรสุมอย่างหนัก ถ้าหากว่า เราเดินไปข้างหน้า ยอดครับ สวัสดีครับ เราไม่แจ็คแอดพอ พร้อมแล้วนะครับ เราจะเข้าสู่ปาร์ตี้ Water the Party ตั้งแต่เราลงรถไฟฟ้ามารถเมล์จอดอยู่ตรงนั้นจนตอนนี้เราเดินมาหารถเมล์แล้วรถเมล์มันก็ยังจอดอยู่ที่เดิมเฮ้ยนี่มัน แก๊งแชปป้านี่หว่า
ก็สงกรานต์มัน โอ้ย สงกรานต์มันเป็นเขาเรียกว่า แหล่งไอ้จุดพิสูจน์จุดหนึ่งได้ว่าทุกคนอยากจะเป็นพระกัน
เราชาวพุทธครับ
ลงน้ำกันทั่วหน้า
หลอนว่ะ รถเมล์ โหโหดโหดโหด เราต้องเอาลิ้นเลียกระจกด้วยลูบตั้งแต่ข้างหน้า
นี่มีผู้โดยสารด้วยเหรอเนี่ย
น้ำเป๊ะๆ น้ำเข้าไม่เลยฮะ โอ้ เพิ่งจะรู้ว่าหัวไม่มีสีด้วย อะไรนะเพิ่งจะรู้ว่าสีส้มอยู่บนหัวด้วย โอ้ยแม่งหนังอาร์ต ตอนนี้ครับเราก็ได้อยู่ที่ สีลม ตอนตรงข้ามแล้วก็มี ดนตรีขึ้นมาเล่นบนรถ เพลงของกรุ๊ปไรเดอร์ครับ จบเลยครับพอแพนกล้องไป เชี่ยมาก
เมื่อกี้เราไปไหนมา
เมื่อกี้เราก็เดินอย่างเงี้ยเดินวนเนี่ย น้ำแม่งฉีดยังกับหัวแตกไอ้ห่า เบียดกันจะเป็นผัวเมียกันละ
ครับโอ้ยหลังจากการเดิน เรามาจบที่เดิมที่เรามาเมื่อกี้ BTS สีลมแหมโดนยิง เดี๋ยวใช้เวลาในการเดินประมาณชั่วโมงครึ่งกับถนนแค่นี้ รถติดมากแถมเจอหัวดับเพลิงด้วย มีดนตรีมีคนมากมาย โอเคจบก่อนตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ไม่รู้ว่ากล้องจะพังหรือเปล่า อุปกรณ์บ้านๆ เลิกกันเปลี่ยนขอก
ตอนนี้เราก็ได้กลับมาสู่จุดเริ่มต้นตรงที่เราลงมานะครับ จะสังเกตได้ว่า ตรงนี้จะโล่งๆ ตรงโน้นจะแน่น แล้วตรงนั้นก็จะ แน่นอีกทีหนึ่ง
หลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยจากการเล่นน้ำกันมา อุปกรณ์เราได้ เจ๊งกระโปงไปอย่างนั้นอย่าเรียกว่าเจ๊งเลยเรียกว่ามันกำลังรวนอยู่อะเดี๋ยวเราจะเอาแบบว่าไปปรับปรุงทำให้มันแบบว่ากลับมาใช้ได้ให้เหมือนเดิม เพื่อ งานโรงเรียนต่อไป แต่ความผิดนี้ กล้องจับมาที่นี่ก็คงจะคนเดียวครับ แต่ก็นับว่าสนุกมากครับวันนี้ เล่นน้ำ
เป็นยังไงมั่ง
ก็ใช้ได้ครับเปียกครับ แต่ถ้าถามเรื่องความสนุกอะสนุกอยู่แต่เรื่องใจอะใจแม่งเสียวอะ โกรธก็ไม่รู้ว่า ให้ตายเถอะ ขอโทษนะครับ ต่อไปนี้ ไปไหน จะชวนตลอดเลย ก็นึกถึงอะแต่แบบว่า มาเที่ยวอ่ะก็เห็นว่าตัวเองไม่ชอบคนเยอะไงเขาก็เลยแบบว่า การจะเซอร์ไพรส์ก็เหมือนที่บอกอ่ะ เซอร์ไพรส์มาถึงหน้าบ้านอะไรเงี้ยตัวเองดันเซอร์ไพรส์เขาก่อนเซอร์ไพรส์โกรธก่อนเลย หลอกแบบ
ครับก็ จบกันไปก่อนแล้วกันครับ สำหรับวันนี้อย่าไปฟังเรื่องอะไรงอนเงินอะไรกันโอ้ไร้สาระ พบกัน Dikaduse on TV
ถ้าพูดว่าไร้สาระ
คลิปหน้า
ระวังนะครับ
พอ
ระวังเขาจะมานะครับ
ไป ลากันไปก่อนครับ ลากันไปก่อนครับ พบกันมาเทปหน้าดีกว่าครับไม่ไหวแล้ว
โอเค
สุดท้ายเรามาจบด้วยกล้องมือถือธรรมดา สวัสดีครับ